ราตรีนี้ ท่านทั้งหลายยังอยู่ดีหรือเปล่า ผมมาพร้อมเรื่องเล่าที่อาจทำให้ค่ำคืนของท่านไม่สงบอีกต่อไป เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนผมเอง ไอ้ทิว มันเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่เพราะความอยากรู้มันดันไปดูดวงกับหมอดูแก่ๆแถวตลาดเก่า หมอดูคนนั้นหน้าตาเหี้ยมเกรียม ดวงตาดำมืดเหมือนก้นเหว ทักมันว่า ระวังมีเงาตามเจ้าไป เงาที่หิวโหย ไอ้ทิวขำ คิดว่าหมอดูพูดจาให้กลัว แต่คืนนั้นมันฝันร้าย ฝันว่ามีมือเย็นเยียบ ลากมันลงไปในความมืด ทุกคืนหลังจากนั้น ไอ้ทิวจะฝันร้ายแบบเดิมๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันเริ่มเห็นเงาดำๆแวบไปแวบมาในบ้าน เหมือนมีใครจ้องมันอยู่ตลอดเวลา มันเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง พูดจาแปลกๆ เหมือนมีใครกำลังควบคุมมัน คืนหนึ่ง ผมไปหามันที่บ้าน บ้านมันเงียบ วังเวง เหมือนไม่มีใครอยู่ ผมเดินเข้าไป เห็นมันนั่งอยู่กลางห้อง จ้องมองผนัง แล้วมันก็พูดออกมาด้วยเสียงที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงที่แหบแห้ง เย็นยะเยือก มันมาแล้ว มันจะเอาชีวิตกู แล้วไอ้ทิวก็ล้มลง ชักกระตุก ตาเหลือก เหมือนถูกกระชากวิญญาณ ผมรีบเข้าไปช่วย แต่ก็สายไปแล้ว ไอ้ทิว ตายแล้ว บนผนังปรากฏรอยมือดำ เหมือนมีใครพยายามคว้าจับมัน ผมไม่รู้ว่าเงาที่ตามไอ้ทิวไปคืออะไร รู้แต่ว่ามันยังคงอยู่ อาจจะกำลังตามหาเหยื่อรายใหม่ คุณรู้สึกว่ามีใครจ้องอยู่ไหม หรือว่ามันอยู่ข้างหลังคุณแล้ว คืนนี้ผมคงต้องขอตัวไปก่อน เพราะผมรู้สึกว่ามีใครกำลังเรียกชื่อผมแล้ว แล้วพบกันใหม่ ถ้ายังมีโอ